เฮ้ย
เฮ้ย
มันเกินไปหรือเปล่า
โอเค
แล้ว Allain มัน execute ไง
จริง
<laughs> Allain มัน execute ไง Allain มันอยากโยนไง แล้วมันหลบจุ๊บไง แล้วมันจะตายคู่ไง
เลือดเหลือน้อยแล้ว
แล้วกูตายไง <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ยมันไม่ทันว่ะ เอ้ยมันเป็นอยู่ไอเนี่ย ป่ามันมาเนี่ย เอา
กว่าแล้วอะ เอ้า
ซื้อเวลาแต่เวลาไม่ซื้อคุณนะเวลาไม่นั่นคุณนะอ้าวเรียบร้อยไป
โอ้ย
เอาอะไรอะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยเกินไปเกินไป
อะไรอะเฮ้ย เราเล่นไม่ได้แน่ งั้นเราต้องเคลียร์กลางเร็ว เฮ้ยเล่นได้
โอ้โห เจอฟอเรนก่อนดิ
เอาจับไหมเอาจับ
ครับโอเค
ก็มันระเบิดไง ก็ ไม่ execute ทำไม่ได้นะครับบอกก่อน นี่คือสเปลนะครับถ้าไม่มีสเปลนี้ก็คือไม่ได้คิวนะครับบอกก่อน
เดี๋ยวเชื่อ
อ๋อมันสลับเลนเฮ้ยมันมาบอสมา แล้วผมเอานะผมบอกก่อนนะ ทำตัวงงๆ หลบไงแล้วติมันหลบไงแล้วมันล็อกขาไง โอเคแล้วมันโดนซีซีไง แล้วมันไม่ได้รับล้างด้วยมันก็ตายเลย แล้วฟอร์เรนมาไง แล้วลำคีปไง แล้วสู้ฟอร์เรนไม่ได้ไงก็ตามนั้นอยู่แล้วอ่ะ ก็ตายไง เอาฟิกเกอร์มารอด นี่จริงๆไม่ต้องกดนะ execute อะแต่เดี๋ยวไม่ได้ใช้ไหนๆก็พกมาแล้ว
น่าจะได้นะแต่ว่า
ไอ้เชี่ยกาลีอย่างโป
เอ้ย
กูถามจริง
เฮ้ย
มึงไม่โดน execute ได้ไงวะเพื่อน ไอ้เชี่ยไอเทมกาก สเปลกาก สัตว์กดไม่ถึง
เมื่อกี้
คนกดกากเองไม่ใช่เหรอ ทีภาพมึงตัดเลยนะน้องเรียบร้อยภาพตัด
โอเค จุ๊บ เอ่อ
ไอ้เหี้ยเอลสูกูไปละ จงชงเชียงชังชิงชิงชิงชงเชียงชิง กูแตกอีกแล้วอะไรของแม่งวะเนี่ย แต่กูไม่มี flicker ไงกันไงวะเนี่ย โอ้โห ว่าจะเฮียครับน้อง บอกเลย ไอ้เหี้ย execute เราเข้าแต่มันไม่มีคนตามพอไม่มีคนตามปุ๊บเรียบร้อยแตกหัวร้อนนี่เล่นได้เหรออยู่ที่ใจน้อง ถ้าใจเราบอกเล่นได้มันก็เล่นได้ทุกอันอะ จริงๆเจอฟอร์เรนนะไม่ควรเอาอะไรมานอกจาก flicker กับ execute เดี๋ยวหาว่าเคม execute เฮ้ยตายเนี่ย ตาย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 มาเลยคอส อะไรหัวร้อนไงถ้าไม่หัวร้อนทำไม่ได้นะ เฮ้ยฟอร์เรนตายนะฟอร์เรนตายนะรอ อ่ะไป ตายตายตาย เฮ้ยเล่นต่อได้ผมแทงป้อมอยู่โอ้โห โอ้แล้วออกป้อมกันทำไม น้องพี่ไปพี่ไปพี่ไป ทันปะวะไม่ทันแน่เลยเฉย เฮ้ยพี่มาพี่มา พี่แล้วพี่หัวร้อนไง โอ้โหน้อง
สวย
พี่ขอโทษเลยว่ะ
ไปเลย ไปเลยไม่เป็นไร
คือถ้า flicker ไปถึงเร็วกว่านี้แน่นอน ทำบนสูงได้นะจริงๆเมื่อกี้ แล้วคืออะไรจะฆ่าผมว่างั้น อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอะ มันอะไรอะเฮ้ย มันทำไมวัยรุ่นผมเล่นกับฟอร์เรนไม่ได้ผมไม่เล่นกับฟอร์เรนนะ แต่ผมจะเล่นกับทุกตัวที่ไม่ใช่ฟอร์เรน
ได้
เดี๋ยวผมจะเก็บให้ทุกตัวเลย
เอ๊ะคิซี่ข้างหลังนะ
เทลตาย ผมตายด้วยนะ แต่ยื้อฟิตเทลได้อยู่อะเทลมัน damage หลักอะเงินแม่ง 12,000อะ
ได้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 
ไม่มีเทลแล้วนะ
ได้ไปเดี๋ยวผมไปดักล่างนะ ได้
อะไรหัวร้อนซับไม่ใช่ spell ครับผมเนี่ยแหละหัวร้อน <laughs> มันเข้าทางไวโอแล้วโอเคสวยเฮ้ยมันไม่เข้าไวโอด้วย ตายดิครับอย่างนี้สวยจบ
เฮ้ย
อวสานอาหารเย็นแค่นั้นแหละครับพี่ชาย
จบ
ทำให้มันตึงทำไมสามทางไหมหยอกหยอกเฮ้ยผมแค้นบอดโอเค
สามทางสามทาง
ไม่ก็ได้ทีก็เอาบ้าง ก็แค่นั้นแหละน้องชาย
แก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ยเจอเอ็นดอร์ต้อง flicker แล้วล่ะวันนี้
ใส่อย่างเงี้ยนะ ตายดิ เออพอได้
นายจะคิดว่านายจะชนะเราใช่ไหมเนี่ย คิดผิดแล้วล่ะเพื่อนเราเด้งเรื่อยๆ
ถอย
ตายแล้วเนี่ย อะไรของมันวะ คือผมรู้แหละว่ามันเห็นผมแต่ว่ามันกล้าเหยียบผมด้วยเหรอ น้องระวัง
โอ้โหยกทีเดียวถามจริง โลหมดเลยนะครับ เอ็นดอยตายนะ ตาย
เข็มขัดสั้นเลยดิ
สวย <laughs> ฆ่าแล้วไม่ถึง ทีเดียวมันไม่ดีนะ
มีโดด เราเรียกมา ฆ่าได้นะได้ไปเลยตายแล้ว แอนดอตายแน่ มี flicker ด้วยผมบอกเลย บอกแล้วไอ้น้องโอ้โหตัวแถม
โอ้เรียบร้อย
คอมโบเอ้า มาทำอะไรอะ
ตัดเลือดอยู่ตัดเลือดอยู่ตัดเลือดอยู่เรียบร้อย
ที่มันไม่บินอ่ะมันบินไม่ขึ้นอ่ะใครไปขัดบินมันเมื่อกี้
ผมมีพี่ยกเนี่ย
รอเดี๋ยวมาตายปั๊บเลย5 5 4 3 2ตัวแถม ร้อย ปั๊มสตาร์เบิร์ดสตรีม
จีจี
ตีป้อมสิเว้ย ยังอีก สภาพจัดเหมือนได้ปลดล็อกนะครับจากการเล่น spell อื่นที่ไม่ใช่ flicker แล้วมาเล่น flicker รู้สึกแบบ <sighs> นี่สินะ Allain อะไรแบบนี้
แต่ว่า มันจริงเหรอ
Allain แว้นดีกว่า
เชี่ยอยากได้ skin การูด้าว่ะแม่งไม่มาสักที
เอาฮิวเอาฮิวก็เอาฮิวอ่ะตามใจเลยอ่ะเอาไปเลยอ่ะอยากได้ฮิวเอาฮิวไป ไม่เอา spell ไหมแบบไม่พก spell ไปอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้เกินเกินเกิน
เฮ้ย ได้เหรอวะ
นี่ถ้ามี flicker เราฆ่าโอเคจบแล้วลาก่อนเพื่อนรัก
ฟาร์มโซนแล้วนะครับ ระวังนะครับ
ล็อกขาครับตอนนี้ Allain แทงป้อมอยู่โอเคเพราะอะไรเหรอเพราะเรามีฮิวยังไงล่ะ หยานมาอยู่แล้ว
มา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 
เห็นไหมมาแล้ว แล้วหยานก็จะมาเก็บคีย์เล็กตัวนี้ไปเฮ้ยซูก้า อันยอง
อันเน่ อันยองคาเซยู เออมันยิงมันยิงมันยิงมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อันยอง
เหนื่อยในป้อมครับ
Allain มีฮิวครับ
ไปหามันใน
ไป
โอ้โหอีก
ป้อม
ใส่เหรอ
ฝั่งก็จะงงว่าเฮ้ย Allain เล่นไม่ลดเลยเหรอเพราะอะไร Allain ก็ฮิวมา
เฮ้ย มีฮิวเจ
ใช่คุณนึกว่ากูขายตรง spell เนี่ย
อะไรครับเนี่ย เฮ้ย นิดเดียว สนิทไปสับวะ
ฆ่า slow ให้แล้ว ล็อกขาล็อกขา ตาเบิร์สเฮ้ยโอ้สัก
ขอโดนหน่อยขอโดนหน่อย
ปุ๊บเดี๋ยวก่อนนะจริงๆ
ไม่มีเลือดไม่มีเลือด
ปิดหลังอยู่ปิดหลังอยู่ เอลสูโดนล็อก
บินอยู่บินอยู่บินอยู่
เอลสูยังโดนล็อกอยู่เอลสู flicker แทงป้อมดีน้องไวโอ
ยิงมายิงมายิงมา
มีฮิวนี่ไงโอ้โหไวโอยิ้ม
เย้เค
คิริโตะมีฮิวนี่
เชโอยิ้มเลยอะ
บังคีฟสิน้อง เออแค่นั้นแหละ ปุ๊บซื้อยาคูมันจะ skill หลบ
เย้
ไปทำจะจบไหมอ่ะหรือจะทำทางสามทางผมจะไปเอาบนเอาบนแล้วกันนะ
เอ้ยจบอะไรอะ เราต้อง ระดับอนาติชแนลนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง fight ตอนผมไม่อยู่ได้ไหมอ่ะก็อยากเล่นเหมือนกันสมน้ำหน้า เฮ้ยใจเย็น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 ทำ
จบแบบได้
wave อยู่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยรอ
ควบคุมลมหายใจไว้พุทโธธัมโมสังโฆ
เดี๋ยวเพจีมาดิ
ไม่ไปไปดิไม่ไปแล้ว
เฮ้ยมันบีผมว่ะ
เฮ้ยมากลางฟิก
เฮ้ยอนาติ เขาบอกว่า
มากลางโดนยก ตายตายตาย
กำลังไปช่วย
ถอยถอย โคตรทุเรศดูมันดูมัน
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวบินมาเดี๋ยวบินมาครับก่อน
เอาฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้จบแล้ว ฮิวผ่านครับ
โอ้
ต่อไปที่สเปลอื่นครับ
ไปตีพนิตต่อไปพนิต
俺はキリトทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอ้ยโอ้โห ไอตัวแมตต้าจัดเลย
เฮ้ยตัวเมตาเกิน
เออ เออแต่เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
คุณจะมาหยามกับล็อกตันตายงั้นเหรอ แล้วติมันมาไง แล้วติมันเอาไง มันได้คู่ไง มันตันไง มันกดแดชให้ไงเมื่อกี้
โจมตี
อยู่ไหนเหอะ ได้เอาป้อมได้นะ ไหวปะนะ โอเครู้เรื่องเลย นึกว่าไหวโทษโทษโทษผมนึกว่าไหวจริง การป้อมตายนะบอกก่อนโอเคบายบาย
กลับไปกันบ้าน
เฮ้ย Allain stun แม่งก็โหดเหมือนกันนะ แต่มันยังไม่ได้กด stun เลยนะ
เกินปุยมุ้ย
สตันมันโหดเหมือนกันนะครับเนี่ย จริงๆถ้าไม่ใช่สตันอุ๊ย ไปแล้วครับจังหวะนี้ ปั๊ม
เอา
โอ้โหกาลี
เพื่อนเอาตายหมด
เฮียกาลี เฮ้ยเฮ้ยยกโดนตายนะ โอเคเรียบร้อยตาย แล้ว ARASTi มันเอาไงมันใส่ไง มันสตาร์เบิร์ตทีมไง แล้วมันก็ skill ออกไปง่ายๆเลย
อุ้ย
แล้วไบโอมันก็ตายไง
เกินปุยมุ้ย
เทมฟิสอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ทำได้ยังไงทำได้ยังไง
โอ้โหแล้วลมกูหลบหลังกูด้วยน่ารักจัด เออ กาลีอยู่ในป้อมอะเห็นปะ
เออ
โคตรปั่นผมไปเอาอีกป้อมหนึ่งแป๊บนึง <laughs> กาลีเก็บหมดเลยเหรอ สภาพจัด
ไม่เมื่อกี้ เข้าไปแล้วป้องเมื่อกี้ โดนบ่อยยิง
สตันมาหันครับ ต่อไป
แกล็อกซี่เลยอะ
เยี่ยเมทสามไม่ทราบ สงสัยได้เอาพีริฟายมาเล่นแล้วอ่ะ <laughs>
<laughs> จะพอเกินไปดีอะได้เล่นเลย โอ้ยใครใส่
เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงรอดูเขาก่อนว่า
ชุดนี้ให้สกิน อุ้ยอลิซ
อ๋อล็อกซี่โอ้โหเมทสี่เลยเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงบ้าแล้วน้อง
ชิบหายแล้วไม่ ตายแน่ๆ
จริงๆตอนนี้ก็ flicker อยู่ดีครับที่เหมาะ
เหมือนลิงจะขึ้นไปนะ
คีร่ามาน้องไม่เด่นหรอ
โอ้
ทันจิโร่มันก็ไม่ได้เก่งขนาด 1-3 ได้นะ
เอ้ยไปจับบอลนะครับ
อุ้ยหรือกูรีบแข่งทำไมวะ มันจะไม่เยียบมันจะไม่เยียบ ก็มาดิน้อง
หมด
เนาะ
ดักได้นะเว้ยตายนะเว้ย ไม่เห็นหรอวะ
ไม่มี
ได้
อุ้ย รู้เยอะด้วย
ตาย
บอกว่า
ไม่อยากจับก็ไม่ต้องจับ
ตามจะเป็นจริงนะนายเราขอโทษ แต่ว่านายต้องตายให้เรานะ โอ้น่าเอาคิกซี่ตีเร็วมาว่ะ
ไปอยู่เข้าไปอยู่เข้า
เล่นได้นะมันยิงผมหมดเลย
โอ้ยไม่มีฟิกไม่มีฟิก
จ่ายหมดแล้วอลิสซาต้าไม่มีละมีจับคนเดียว แล้วก็ไปแล้วคนนั้นนะ
โอ้ เอา
เฮ้ย
เอาไหม
อ๋อไป เออปักแครี่นะ
เอ้ยมันจับผม
ติ๊ก
อ๋อ
มันจับผมไปแล้ว
อืม
ผมจะตายแล้วพี่ผมจะตายแล้วแต่ผมอยากเล่นว่ะ
damage ผมไม่ค่อยมีอะดิเซตเนี้ยแต่ว่าผมยืนได้ หมดแล้วเหลือล็อกซี่ตัวเดียวฆ่าได้มันจับไปแล้ว มา โอเคจบ วีคผ่าน ต่อ เหนื่อยเหมือนกันนะอาการเล่น ทุกสเปลเนี่ย
เยอะเกิน
ไปคิริโตะเด็กแว้น ก็ดูหัวก่อนหลับตาทำสมาธิกัน ประเด็นคืองีบไม่ใช่อะไร
เอาตายความคิดเฉย
ง่วง เห็นใช่ปะลิเดียน่า ลิเดียน่ามาหน่อยดิมันตายเนี่ย ตาย ได้อีกตัวหนึ่ง
สวย เอ้ย เอามาเข้าเบสเอามาเข้าเบสผม
สวยงามครับ อาชีปังตายครับ โอ้โห โทษว่ะ แม่งฟิกเกอร์ทัน ตายแล้วปาตันแล้ว
สวย
ตาย
สวย
สปรินต์มันวิ่งเร็วไอ้น้อง
อืม เอ้ย สวยเรียบร้อยเรียนตาย สวย อะไรของอะไรเยอะ
ขอบใจมากก้อนหิน เรารอจังหวะนี้มานานมาก เอากลางผมมีอันติ ตาย
Your team has destroyed a tower. Ultimate. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught.
โอเค เป็นสุดท้าย สปรินต์รอดนะ แต่ว่าตอนนี้ใช้สปรินต์ยากมาก แบบยากมาก ยากจริง นี่ไง ผมใช้บัตรเพิ่มดาวด้วย ทีนี้มันจะเป็นคอนเทนต์ <laughs> ใช้วันเน็ตยืนเลนขึ้นแรงคอนครับ โห 30.9 โอเคครับ จบแล้วครับ เราคอนเทนต์ในการเล่นทุก spell ของ Allain ยกเว้น Purify นะครับ ก็ แพ้แค่ Execute ครับ แต่ว่าแพ้แบบ MVP ผู้แพ้เนาะ ก็ได้แค่นี้แหละครับผม ที่เหลือก็ แทบจะชิลทุกเกม มีตึงเกมเดียวกับเกมเมื่อกี้ ต้นเกม เพราะว่าตัวเราเลทเยอะ